สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 มีนา 2568 วันนี้เราจะให้ดู โคไนซี่ บาฮีขออภัยครับท่านบาฮี แลบต้นนี้เป็นแลบ UAE อายุ 2 ปี อายุ 2 ปี ตอนนี้ ออกจัน มา เราผสมหมดแล้ว ทั้งหมด 14 จัน ที่ผสม ตัดออกไป 2 จัน16 จันตัดออกไป 2 จันเหลือ 14 ผสมเสร็จเดี๋ยวใกล้ๆช่วงแต่งลูกช่วงโน้มจันเราก็จะตัดออกอีกรอบหนึ่ง ดูความสมบูรณ์ของแต่ละจัน เพราะว่าคง ไม่ไว้ ทั้งหมด คงไม่ไว้ทั้งหมดทั้ง14 จันมันจะมากเกินไป โดยที่สภาพต้นก็อายุยังน้อย อายุต้นก็แค่2 ปี แต่ออกจันเยอะดกมากปีนี้ โคเนซี่ที่สวนเราหรือสวนอื่นๆก็คงจะเหมือนกัน โคเนซี่แต่ไอ้บาฮีแต่ละต้นบาฮีขออภัยครับท่าน บาฮีแต่ละต้นเนี่ยดกมากปีนี้ ไม่ว่าต้นที่ออก ปีแรกหรือต้นที่เคยออกมาแล้วปีก่อน ดกทุกต้น บาฮีเนี่ยอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆ6 จัน 6 จัน 6 จันเนี่ยแทบจะไม่มี7 8 7 8 9 7 8 9ซะเป็นส่วนมาก ขณะต้นที่ออกปีที่แล้ว นะ ปีที่แล้วกว่าเราจะ เก็บผลผลิตหมด กว่าเก็บผลผลิตหมดกว่าจะทำอะไรก็ เป็นเดือนสิงหากันยาไปแล้ว ทีนี้มันมีการว่างเว้นแค่3 เดือน ว่างเว้นแค่3 เดือน ก็ออกจันใหม่อีก ออกจันใหม่อีกก็ ดกอยู่แต่ว่า ต้นที่ออกเมื่อปีที่แล้วปี67จะออกช้าหน่อย ตอนนี้ก็ ที่แทงจันขึ้นมาก็ยังมีอยู่ แทงจันขึ้นมาใหม่ก็ยังมีอยู่แต่ก็ ไม่เยอะแล้ว ตอนนี้เหลือไม่เยอะเหลืออยู่ที่นับดูเมื่อ สักครู่ก็ น่าจะประมาณสัก30 จันทั้งสวนนะครับน่าจะประมาณเหลือสักประมาณสัก30 จัน แต่ปีนี้บาฮีดกจริงๆครับดกมาก สวนของท่านเป็นยังไงบ้างครับ แต่ที่สวนงามตาเนี่ยดกมากบาฮีโดยเฉพาะบาฮีต้นที่ออกปีแรก อายุ2 ปี2 ปีกว่า ที่ออกปีแรก ดกมากๆ น่าจะเป็นเพราะอากาศเพราะปีนี้อากาศหนาวค่อนข้างที่จะนาน หนาวมากด้วย ที่สวนที่เคย วัดอุณหภูมิดูต่ำสุดก็8องศา ที่สวนเรานะ8องศา8องศาเนี่ยถือว่าหนาว ช่วงนั้น8 8 9 10 8 9 10อยู่ เป็นอาทิตย์เลย หนาวมากหนาวมาก จะเป็น ส่วนช่วยให้ อินทผลัมออก จันดกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่คิดว่ามีส่วน เพราะว่าการดูแลของเราการใส่ปุ๋ยใส่อะไรเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่ปุ๋ยตัวใดตัวหนึ่งที่ว่าเป็นตัวสะสมอาหารและตัวที่ให้เร่งให้ออกจันทร์เราไม่ได้ใส่เรามีใส่แต่ขี้วัว กับขี้ควาย ทุกต้น เราใส่ขี้วัวขี้ควายต้นเล็กต้นใหญ่ ของเราจะดูว่ามันมี ของเราจะดูว่ามีหลายขนาดหลายขนาดต้น เพราะว่า เราปลูก มาเรื่อยๆปลูกมา4 ปีเต็มอ่ะ ปลูกมา4 ปีเต็มที่ปลูก เห็นไหมครับ ต้นก็ยังไม่โตพวกนี้ต้นปีเศษๆปีกว่าๆปีกว่าๆมีบาฮีกับโคไนซี่ แล้วก็ใกล้ๆตรงนี้ ใกล้ๆตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนี่ต้นนี้ ต้นนี้เป็นเบลม เป็นเบลม ต้นนี้เป็นเบลม เพิ่งปลูกเมื่อ วันที่1 มกราคม 68นี่เอง เบลมต้นนี้ตรงนี้ปลูกไว้ เพิ่งปลูกใหม่ 4-5 ต้น มี เบลม1ต้น เลดโจซี่1ต้น แล้วก็บาฮีแดง2ต้น บาฮีเหลือง1ต้น ที่เราปลูก ไว้ ล่าสุด ก็เนี่ยถึงบอกว่าของเรามีหลายไซส์หลายขนาดต้นนะ เพราะว่าเราปลูกกว่าจะเสร็จ ทุกต้น ทุกต้นที่ปลูกที่ เห็นอยู่นี่ ปลูกด้วยมือตัวเองหมด ปลูกด้วยมือตัวเองทั้งหมดทั้ง200 กว่าต้น200เท่าไหร่เนี่ยไม่ได้นับ แต่ว่า200กว่าต้นปลูกด้วยมือตัวเองหมดเลย ก็ยอมรับว่าเหนื่อย ทั้งขุดหลุมทั้งพรวนดงพรวนดิน ก็ยอมรับว่าเหนื่อยแต่ก็ได้ทำแล้วมันก็มีความสุขดี สนุกกับการทำ สนุกกับ ได้นั่งชื่นชมเหมือนอย่างนี้เหมือนตอนนี้ นั่งชื่นชมผลงานตัวเอง ก็ มีความรู้สึกว่า สนุกมีความสุขดี เหนื่อย เราพักเราก็หาย แต่ความสุขที่เราได้รับมันรู้สึกว่า มันจะติดตัวเราไปตลอด กลับไปบ้านอยู่สวน กลับไปบ้านเราก็คิดถึงสวนก็ยังมีความสุขอยู่ มองวิดีโอเก่าๆ มองวิดีโอเก่าๆผ่านมาที่ตัวเองได้อัดไว้บันทึกไว้ ก็มีความสุขดี มีความสุขดี ให้ดู รอบ รอบๆนะ ดูรอบๆ ตรงนี้จะเป็นต้นปีกว่าๆเหมือนกัน ปีกว่าๆนั่นเป็นต้นหน่อโคเนซี่ ที่เราเคย ลงคลิปให้ดูว่า ปลูกตัดมา ปลูกแบบหน่อกล้วย ก็ ติดดีอยู่ ตอนนี้ก็ มั่นใจได้ 100% แล้วว่าติดแน่นอน เพราะว่า มันขึ้นใบใหม่มาตลอดแล้วก็ โตขึ้นเยอะ โดยคาดการณ์ด้วยสายตาก็โตขึ้นเยอะ โตขึ้นเยอะ นี่ต้นนี้เป็นโคไนซี่ เพิ่งออกมา เพิ่งออกจันมาปลูกพร้อมกัน อายุ2 ปี เพิ่งออกจันมา2 จัน ออกมาจันมา2 จันยังไม่แตกยังไม่ได้ผสมยังไม่ได้ตัดหนามตัดอะไรเลย โคไนซี่ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่า อินทผลัมนี่ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดแล้ว ปลูกง่ายที่สุด ปลูกยังไง ก็ได้ ก็รอด ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรมากมาย ที่จริงตรงนี้ตอนแรก ลองปลูกทุเรียน ตั้งแต่ปี 2553 ปลูกมาตลอด ไม่เคยได้สักต้น บางต้นโตขึ้นมาเท่าแขน เท่าแขนเท่าขา อยู่ๆก็ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพราะ ก็เหี่ยวแห้งตาย เวลาเหี่ยวตายเวลาเหี่ยวจะตายเนี่ยค่อยเหี่ยวไปทั้งต้น เหี่ยวไปทั้งต้นไม่ใช่ค่อยๆเหี่ยวไปทีละกิ่งทีละก้านทีละใบ เหี่ยวไปทั้งต้น จน ยอมแพ้ครับ ยอมแพ้ จนได้ยอมแพ้ไม่เอาแล้วไม่ปลูกแล้ว ยอมแล้ว ยอม ยอมแล้วทุเรียน ยอมแล้วทุเรียน ก็เลยหาพวกต้นไม้อื่นอะโวคาโดมั่งอะไรมั่ง มาปลูก เพื่อจะได้ดู การเปลี่ยนแปลงของมัน ว่ามันจะโตมันจะเจริญเติบโตยังไง เอาละครับวันนี้จะ มาโชว์ความดก ของ บาฮี มาโชว์ความดกของบาฮี แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ